สวัสดีครับวันนี้ทำอะไร
วันนี้มาเปิดพัสดุ พ่อสั่งอะไรไปเหรอ
เสื้อตัวละ9 บาทสีขาวลอ้งดู
โอ แกะเลยนะ
แกะเลย เบาๆอย่าโดนตัดเสื้อไปนะ
เดินละ
เป็นไง
โอ้สั่งไปกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ9 ตัว 9 ตัว152 บาทอ่ะไหนราคายังไง เนี่ย XL ด้วย อะไรคาร์ตอน 100% เลยนะ
ใช่แล้ว
สีขาว
ไม่มีบอกราคาในนี้อ่ะ
เนี่ย152 บาทเลย
นี่
เนี่ยมันอยู่โปรโมชั่นด้วย XL อ่ะโคตรคุ้มเลย
นี่เดี๋ยวเราแกะออกมาดูนะอันนั้นไซส์อะไร
XL หมด สั่งไซส์ใหญ่หมด
โอ้โหผ้านุ่มมากจับลองจับ
ใช้ได้ว่ะ
โอ้ สวยนะ
เอากี่ตัว
เอาหมดเลย
พอ ใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้สวยมากอะผ้านุ่มมากเลยอะ นี่
โอเคอยู่โอเคอยู่
ไม่บางมากนะ
ไม่บางหนา
หนาอยู่นะ แต่ก็เห็นบางอะแต่ก็ไม่ได้บางขนาด
หนา เฮ้ยหนานุ่มผ้านุ่มจริง
สวย
สวยอยู่สวยอยู่คัตตอนด้วย ใส่สบาย
สวยสวยสวย
โคตรคุ้มเลยราคาเนี้ย
ใช่
ต้องไปเพื่อนๆต้องลองไปสั่งกันดูนะครับ
ไหนไหน
Lazada ตัวละ9 บาทเฮ้ยไม่ใช่ตัวละ9 บาทดิ
ไม่ใช่
พูดผิดตัวละ23 บาท
อ๋อ
อุ้ยเพื่อนตัวหนึ่ง เพื่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซักได้
เอาไปตัวนั้นนะ ตัวละ23 บาทพูดผิด
อ๋อนี่ไงราคาอยู่นี่ใช่ไหม
ตัวละ 23แล้วสั่งมันมีโปรโมชั่นส่วนลดตอนนั้นน่ะมันทั้งหมด9 ตัว152 บาทอ่ะ โอเคพูดผิด
ทำจากประเทศไทย ไทยแลนด์
โอเคฝาก
สวยมากฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ฝากช่องด้วยค่ะตามใจหนูค่ะจุ๊บจุ๊บ
ไปละ